ก็วันนี้ลูกช้างมาเพื่อที่จะศึกษาธรรมชาติ ก็ขอให้เจ้าป่าเจ้าเขาทรงปกปักรักษาให้ลูกช้างทั้งขึ้นและลงปลอดภัย อย่าได้มีอุบัติเหตุใดๆเกิดขึ้นกับลูกช้างทั้งสองคน ตอนนี้ก็อยู่ตรง ทางขึ้นห้วยคอกหมูนะครับ อีก 4.5 กิโลนะครับ โหด พอๆ เพราะว่าทางมัน เจอฝนตกไป กัดเกาะมากมายนะครับเดี๋ยวลองดูครับว่าเป็นไงเดี๋ยวเจอกันทั้งหมดครับห้วยคอกหมูครับ ไป คอยติดตามชมการเดินทางของ Dream Rider ได้นะครับ แน่ๆครับโคตรมันทริปนี้สุดๆแล้วเจอกันครับ บ๊ายบายนะ โอเค ตอนนี้ก็เวลาประมาณ6 โมงนะครับ ก็เสร็จสิ้นจากการ service รถนะครับไม่ว่านี่ฮะ ช่างมือฉกาจของเรานะครับ
ขอต้อนรับสู่หมู่บ้านชาวกะเหรี่ยงนะครับเขตชายแดนไทยพม่าเด้อ มีสตินะพี่ค่อยๆขับตามผมมาเรื่อยๆนะครับไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบครับดูไลน์ให้ดี
เดี๋ยวพาไป เจอกันทุกคนครับห้วยคอกหมูครับ น้องใหม่ฮะในการที่กิฟเดี๋ยวจะมาเป็น Dream Rider ในสมาชิกเรานะครับเจอกันทุกๆคลิปแน่นอนครับ
นี่เราใกล้ถึงนะครับพี่ยังไงก็ขอให้ขับระวังนะครับขับตามผมมาเรื่อยๆนะครับพี่ไม่ต้องรีบครับ
May it be an evening star shines down upon you. May it be.